คิดว่าเฟี้ยวเหรอ เอาละฮะผมก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นนานเลยสำหรับเกม Sonic Mania นะ ก็กลับมาเล่นละ ถ้าลืมตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานมากแล้ว เซฟแม่งก็ยังหายเหมือนเดิมนะ เพราะงั้นก็ต้องใช้สูตรลัดด่านไป <laughs> นะ เออ Stage Select ถึงไหนอะนะ เอ่อ Mania Mode ใช่ไหม แล้วก็ปั๊บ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  อ่า นี่นี่นี่ Mania Shroom มีมีเหล็กชาลอนนะ อืม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะ เอากดสิเฮ้ย เออ มาละ อ่ะ ก็ต่อกันที่ part ที่แล้วนะฮะ นักขึ้นมันก็มาไงไม่รู้ อันนี้ก็สามารถควบคุมได้แบบปกติเลยนะ อุ้ยเชี่ยแม่ง นั่นแหละ ไม่ได้เล่นนานมันบางทีมันลืมบางอย่างไปแล้ว ลืมไปแล้วว่าตรงไหนมีอะไร จำไม่ได้ โอ้ยแม่งกูกดกระโดดไม่ติดว่ะ ทำไมผมก็ยังรู้สึกว่าไอ้นี่มันก็ดีเลย์อยู่นะ ไอ้ปุ่มกดเนี่ย ที่ตั้งมา มันก็ยังดีเลย์อยู่ โบก ปุ๊บบินออกมา โบก เอ้าอีเหี้ยไหม โบก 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 จริงๆด่านนี้ก็กะว่าจะรีบๆไปอยู่นะ แต่ไม่งั้นเป็นเครื่องบินนี่มัน เอ้ยเกาะ เช็ดแดมไม่ทัน <laughs> บรา เออ แม่งใจหายหมดเลยกู รถไฟเอ็กแมนนะฮะ ตรงนี้แม่งเป็นจมูกแล้วก็เป็นหนวดด้วย อ้าวว่าไงเพื่อน เออ checkpoint checkpoint อืม ลากกูมาซะยาวเชียว รถไฟมึงเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ รถไฟปั้นมึงอะเร็วกว่าเครื่องบินนะฮะ มึงบ้าเปล่าเทล ฮะ หรือว่ามึงจงใจขับกูมาส่งข้างหลัง อันนี้ตีไม่ได้ใช่ไหม นั่นไงกูว่าแล้ว มันเป็นสปริงอะ แต่ตีหลังมันได้อยู่ ไม่ได้แฮะ เดี๋ยวมันต้องมาเอาอีกฝั่งหนึ่ง บาเรลนี่ลงได้เนาะ อ่าใช่ โบก ยิง ปิ้ว เอา เอาแล้วมันก็ขึ้นวิ่งเหมือนเดิม คือ คือเพื่ออะไรอ่ะ ไอ้ ไม่ ไม่เข้าใจ ไอ้ ผมก็จำไม่ได้อะนะ ไอ้บางฉากแม่งอะ คือมันไม่ได้เล่นมากี่เดือนแล้ว สามเดือนแล้ว แล้ว เผลอๆแม่งลืมทั้งเกมเลยอะกูอะ อ๋อ ตีไงวะ อ๋อ ใช่ใช่ตีตรงหัวมัน เออ แล้วก็ไอตัวนี้มันเด้งได้ใช่ไหม ถ้าเป็นตรงท้องมันอะ บอสนี่มีเทคนิคอยู่ ก็คือพยายามบินต่ำๆหน่อย นะ บินแบบต่ำสุดของจอ เออ นั่นแหละ ประมาณเนี้ย มันจะ บอสมันจะตีไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แล้วเราก็ตีฟรีด้วย กูเกลียดเสียงมุดมึงอะ เออ ไม่แบบ เหี้ยอะไรวะ แล้วก็มีป้ายลอยได้ใช่ไหม นั่นไง <laughs> ไอ้ป้ายลอยได้เนี่ยแล้วมันตกลงไปปุ๊บแม่งแบบ อะไรวะ แล้วมึงก็ลอยอยู่นั่นด้วยนะ อ๋อใช่ใช่ใช่ผมจำได้แล้วมันจะมีไอ้หุ่นยนต์นั่นมันอยู่บนหัว ไอ้ป้ายนี่มันอยู่บนหัวไอ้หุ่นยนต์นั่นอยู่ผมจำได้ มียืนแอคเลย อ๋อใช่ ไอเด็กเปรตนี่เองตูมเครื่องบินพังมึงโดนแค่นี้ โดดหนีมาก่อนเลย มันจะไม่ซ้ำรอยเหมือนกับภาคสองนะ ภาคสองกูต้องโดดเองไม่มีคาซีนโดดให้ Let's go boy โบก ไอ้ตรงนั้นมันเป็นพินบอลด้วยใช่ไหม โอ้ไอ้ภาคมาจากภาคสองเนี่ยแต่ภาคสองเป็นสีน้ำเงิน ในภาคนี้เป็นสีแดง โอ้เป็นรูปบอสเนี่ยไอ้เหี้ยบอสแม่งมอง บอสแม่งมองด้วยนะ แม่งมองตามด้วยไอ้เหี้ยเหี้ยกูไม่สังเกตเลยไงวะ โบก โบก ผิดบอล อ๋ออันนี้เป็นมินาต้า ที่เป็นรูปดาวนะ อืมเร็วโคตรๆวิ่งบนแบบน้ำขนาดสองสามหยด ยังวิ่งได้ คิดดูอ่ะ อ่ะเชี่ยตก ไอ้แม่งกดไม่ทัน โอเค อ๋อกลับมานี่เลย เออ checkpoint โบง เหมือนว่าจะมีบอสสามตัวนะเมื่อกี้จากที่ดู นบไม่ได้แดกกูอะ ปุ๊บเข้าปืน โบง อ๋อกูต้องกดด้วยใช่ไหม เข้าไปเข้าไปเข้าไป ปิ้ว อ่าปุ๊บเด้งมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นบนเลย กูไม่ไปหรอกครั้งนั้น เช็ค checkpoint ใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ไม่เพอเจอร์มันไม่มี checkpoint หรอก กูคิดเองนะ วันนับที่แม่งเอามาทำอะไรไม่รู้เดี๋ยว part หน้าแม่งกูก็กูก็เหลือสามชีวิตเหมือนเดิมอะ เพราะซีฟมันหายไง เพราะฉะนั้นผมคงไม่ได้ปั่นคายออสเอมเมอรัลนะ โอเคถึงบอสละ ตูม แหลกเป็นโกคันไอ้นี่ยิงปืนได้กูจำได้โอเค อ๋ออ๋อมัน ต้องตีด้วยเวน เออ เออตีได้สองรอบเลยสวย มาลงมา ไอตัวนี้กากนะไม่ค่อยเท่าไหร่ ตาย เอาเอาป้ายไม่หล่นเหรออ๋อไอ้เหี้ยไปทางนี้ต่อไอ้เวน อือหือแหลกเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> แม่งอยู่ดีก็แหลกแหลกแบบโคตรไร้สาเหตุเลย ตูม โอ้ยเชี่ยรถอีกละแม่งไง